อ้าว น่าจะหมด part ของ บิวกิ้นแล้ว
หมดแล้วฮะ
เดาว่า เพราะว่าหลังจากนี้เป็นพี่เป็กกับ
อันนี้คืองานเปิดตัวเหรอ
ปามี่ ใช่งานเปิดตัว Disney Hotstar วันนี้
อื ม
แต่ว่าพวกเราเพิ่งมาดูกัน เป็นไง
ดีก็ดี
เขาทำดีเนาะ
อืมกินได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอีกแล้ว
เออทำไมชีวิตดีอ่ะ
ที่
ชีวิตดีแบบ
แบบหมอบเหม่งไปทุกอย่าง
เออ
ดีแล้วก็
ชีวิตดี
ดูแบบดีใจแทน
ดูแบบนึกภาพแบบเป็นคนที่ชอบดิสนีย์แล้วก็แบบได้วันหนึ่งได้มาลองดิสนีย์แบบเนี้ยมันแบบโคตรปังอ่ะ
อืม อืม
แล้วไม่ค่อยมีผู้ชายร้องปะ ไม่ค่อยแบบเห็นผู้ชายร้องเพลงดิสนีย์เท่าไหร่
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะแบบผู้หญิง
แล้วมันก็ make sense ด้วยเพราะว่าเขาก็ดังอยู่ตอนนี้ถูกป่ะ
เออเขาก็แบบมีกระแส
เขาแบบ Talk of the Town มาก
ใช่ใช่ใช่แล้วส่วนใหญ่อะเพลงดิสนีย์อะรู้กันว่าแบบเพลงดิสนีย์แบบเสียงสูง แบบเสียงสูงมากแบบผู้หญิงอะที่ร้องเพลงดิสนีย์แบบเป็นคีย์จริงเนาะไม่
เออ อันนี้ไม่ใช่เอออันนี้ไม่ได้ลดไม่ลดคีย์ฮะ
trans อะเออไม่ trans คีย์ไม่แบบเขาเรียกอะไรนะ
transpose
เออ transpose คีย์ลงมา transpose ก็คือแบบลดคีย์อะให้เสียงมันต่ำลงอะ
อืม เพื่อให้นักร้องได้
เออแบบ
ได้ร้องอย่างสบาย
ได้ ใช่ เอาเรียนดนตรีวะ <laughs> เออซึ่งแบบปกติอะผู้หญิงที่ร้องเพลงดิสนีย์อะแล้วร้องแบบไม่ต้องเปลี่ยนคีย์ลงมา
อืม
ส่วนใหญ่คนเหล่านั้นก็มักจะเป็นคนที่เสียงสูง แบบ range เสียงกว้างอยู่แล้ว แล้วกินเนี่ยเป็นผู้ชายมาร้อง แล้วกินก็เป็นผู้ชายเสียงสูงใช่ปะ เออ พอมาร้องเพลงแบบเนี้ย แบบเพลงดิสนีย์ที่มันเป็นเพลงผู้หญิงอะมันก็ยังฟังดูแบบ โอเคอะเพราะว่า range เขาเสียงสูงอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เออ
แบบอันนี้คือไม่ได้ลดคีย์เลยฮะ
เออน่าจะ
อันนี้คือคีย์จริงเลยฮะ
มันร้องคีย์ผู้หญิงอะ
แต่คือ
แต่ไม่รู้คีย์จริงเปล่า
ภาพออกมาทุกอย่างผลงานออกมาดีดูดี แบบหมายถึงดีเลยดูแบบ
อืม
อินเตอร์อินเตอร์เลยอะ
เออ
แบบอืมแบบ เกาหลีเกาหลีแบบเอองานเนี้ยบๆอะ ใช่ป่ะ
ใช่
อืมแบบ
เขาดูลงทุนอะ
ดูแล้วแบบโหเออ
ดูแล้วดูเป็นแบบเอาคนรุ่นใหม่มาทำจริงๆเนาะแบบแอลลี่อย่างเงี้ยยังเด็กอยู่เลยใช่ปะ
แล้วคุณภาพทั้งนั้นเลยนะ
วีเวลเลตอย่างเงี้ยนะ
หมายถึง เสียงเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเออมันก็แบบออกมาไม่ได้น่าเกลียดเลยอะ
เออ เออ ใช่ใช่
ออกมาแบบดีมาก
ใช่ใช่ ไม่รู้มาก่อนว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะว่าปามี่แบบมี potential ทางดิสนีย์แบบ ขนาดนี้อะ
อืมดูแบบเขาได้อยู่ใน เหมือนนี่แหละที่เขาควรต้องอยู่มานานแล้ว
เออจริง
แบบโอ้โหตอนขึ้นเพลงแรกแบบอืม
แบบ
มันเหมือนแบบ
ขนลุกเลยนะเว้ย
เออเหมือนไม่ได้เจอ production ไทยแบบนี้มานานแล้ว
เออใช่ใช่ production มีผล
เออแล้วก็มันทำให้เหมือนแบบปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยหนาวหนาวอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
เออ แล้วก็แบบดีว่ะ
เออดีอ่ะแล้วเป๊กอ่ะด้วยเสียงเขาอ่ะที่แบบเหมือนเสียงเขามี character แบบที่มันจำได้อ่ะพอเขาร้องอ่ะมันก็ยังดูเพราะอยู่นะ
อืม
เรารู้สึกว่าแบบเขาเหมือนเจอปลาถูกน้ำอ่ะ
อืม
เปลกเปลกเปลกว่ะ
เปล็กเปล็ก
เปลก
เออ
<laughs> เป๊กอะเขาแบบว่าพอเขามาร้องเพลงฝรั่งอะแล้วเขาดูแบบเขาดู
อืม
flow อะเออเขาดูเข้าปากอะเนาะ
อืม
เออดูดีอะ เออ
ดูแบบ ประเทศไทยน่าจะแบบมี product แบบ
ใช่ใช่
มีโปรเจกต์อะไรอย่างนี้แบบ
ใช่ อยากให้ประเทศไทยมีแบบ
เพิ่มขึ้น
musical ที่เป็นดิสนีย์เลยอะ
เพราะว่า มันเหมือนแบบ อันนี้เราแค่แบบเหมือนดูใต้พรมนิดเดียวอะ
เออ
แบบมันแบบสามารถคือไทยก็ go inter ได้ขนาดนี้
ใช่ใช่ถ้า production เราดีๆแบบเกาหลีนี่แบบดังเวอร์ไปแล้วเนี่ย
คือถ้าเราแบบมีโปรเจกต์เยอะๆแล้วเรา support แบบเขาเยอะๆเขาว่าประเทศไทยก็น่าจะ
เออ
ไม่แพ้ชาติใดในโลก
นี่ไงต้องบอก AS นี่ต้อง AS เขาทำเลยมีขนาดนี้
เออดีมาก
เออ ดีอ่ะตอนแรกจะมาดูเพราะว่ารู้ว่าบิวกินมีร้องใช่ป่ะแต่พอได้ดูคนอื่นด้วยแบบแอลลี่วีปามมี่เป็กคือแบบทุกคนแบบมี character หมดเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ดูเป็นแบบคนรุ่นใหม่อ่ะ
อืม
เข้ากับแบบ
แบบเลือกได้แบบ
เออเลือกเขาเออเขาเลือกมาดีนะ
เลือกมาได้แบบถูกถูก timing ถูกทุกอย่างทุกอย่างแบบ
เออ ชอบความที่เขาแบบไม่ได้เอาดารามาร้องเพลงอ่ะนี่คือเอานักร้องมาร้องเพลง
เออแล้วก็
แบบ เนาะ
เออแล้วก็เห็นแบบ potential ของบิลกินที่ว่าสามารถจริงๆ
เออว่าเนี่ยมีของจริงๆเออไม่ได้แบบเอาดารามาแต่นี่คือพอทุกคนเป็นนักร้องหมดเลย
ถึงเชิญมาเออ ใช่ใช่ ใช่ไม่งั้นมันจะไม่ไม่งั้น production มันจะไม่เป็นอย่างนี้
เออ ไม่งั้นจะ drop เว้ย
คือภาพรวมทุกอย่างมันจะดูแบบ
เออ อืม
ไม่แบบ ไม่อร่อยขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
อืม
โอ้ยเขาทำดีอ่ะ
อืมโอ้ดีมาก
แล้วเขาก็เลือกคนมาดีด้วยที่มาร้องอ่ะทุกคนดูแบบมีสไตล์หมดเลยอ่ะ
เราดูแบบน่าจะชนะ Netflix ยังวะ
เฮ้ย
แบบไม่รู้ว่ามันดูแบบเปิดตัวเอาใจคนไทยแบบสุดทางอ่ะ
เออ ใช่นี่รู้ป่ะเราอ่ะก็แบบสมัครไปแล้ว
แบบดิสนีย์แล้วก็แบบพ่วงด้วยนักแสดงไทยที่แบบหรือนักร้องศิลปินไทยที่แบบ
อืม
เป็นแบบเจ้าแม่เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
แบบพี่เป๊กอย่างพี่ปามี่อะไรเงี้ย
เออใช่
แล้วก็รุ่นใหม่ที่แบบรุ่นใหม่ก็ใหม่จริงๆ
รุ่นใหม่แบบแอลลี่เลยใหม่มากเด็กน้อย
ใหม่แบบใหม่ดาวรุ่งได้ดาวรุ่งอ่ะดาวรุ่ง
ดาวดุง
ดาวรุ่ง เออใหม่ก็ใหม่แบบดาวรุ่งใหม่แบบ
เออ
ใหม่แบบไม่ได้ใหม่หลอกอ่ะใหม่แบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบยุคนี้อ่ะ
อืมอืม วีก็ดูเป็นแบบผู้หญิงยุคใหม่อ่ะใช่ปะวีไวโอเลตอ่ะเนาะแบบ
เออ อืม
บิวกินก็แบบมาแรงเป็นแบบหนุ่มฮอตมาแรงช่วงนี้ใช่ไหมแอลลี่ก็เป็นแบบเด็กผู้หญิงกับกำลังจะเริ่มโตอ่ะแบบ
อืม
อุ้ยเราว่าเขาเลือกคนมาร่วมงานดีนะ
คือเราก็ เขาก็ไม่ได้ดูว่าแบบ Netflix ตอนเริ่มมันเริ่มไง
เออเขาว่าจำไม่ได้อืม
แบบเวลาเปิดตัว เพราะว่าแบบแต่ว่าอันเนี้ยพอมาดูของ Disney Hotstar
อืม
แบบโอ้โห
ไม่ต้องบอกว่าดิสนีย์ฮอตตาฮอตตาวะ
ฮอตตา
ฮอตสตา
ฮอตสตาร์
เขา co กับ AIS ไง แล้ว AIS เขาเล่นใหญ่ไฟกระพริบไงแล้วทั้งหมดที่เราเห็นนะคือนางก็เป็นพรีเซนเตอร์
เออ เออ
AIS อยู่แล้ว
อืม
AIS ก็เหมือนมาทำ production ให้ช่วยที่จะเปิดตัวนึกออกปะแบบ
โคกัน ดีไปหมด
ความใหญ่มันก็เลยแบบ
เพิ่มขึ้นไปอีก
เออ AIS คนที่แบบเขาดาวทุกสิ้นปีอะนึกออกปะ
ไม่เรา ดิสนีย์ก็แบบอยู่ในใจของทุกคนในประเทศนี้อยู่แล้วอะ
เออ ใช่ใช่
ที่เป็นเด็กก็ดูมาตั้งแต่เล็กอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแบบใครจะไม่ดูเรายิ่งมาทำกันอย่างนี้โอ้โห แย่
แล้วแบบนี่จะบอกว่าพอแบบเห็นงานเปิดตัวตอนแรกอะ ตอนแรกแบบยัง no idea นะ คือโหลดแอปมาแล้วถูกปะดิสนีย์จ๋า Hotstar เนี่ย ก็คือแบบโหลดแอปมาแล้ว แล้วก็แบบยังแบบ no idea นิดหน่อยว่าแบบเอ๊ะ ฉันจะแบบอ่ะอวดว่าโหลดมาแล้วจริง อวดจ้ะ ก็คือ จะดูอะไรก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะการ์ตูนมันแบบมากมายหลายพันเรื่อง แต่แบบพอแบบดูไอ้งานเปิดตัวเนี่ย แล้วเขาก็เหมือนแบบ เลือกเหมือนการ์ตูนมา แล้วก็ให้แบบดารามาร้องอะให้นักร้องมาร้องต้องใช้คำว่าให้นักร้องมาร้อง เพื่อเป็นการ introduce เข้าสู่แบบละครเขาอะการ์ตูนเขามันทำให้แบบอ๋อเอ้ยมันมีเรื่องนี้ด้วยว่ะเพลงที่เราเคยฟังอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปตามดูดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วว่าคนคิดโชว์เขาฉลาดดีนะ
เออ อืม
เออแล้วเขาก็แบบทำหลากหลายอะแบบมีตั้งหลายเพลงเนี่ยเมื่อกี้ก็แบบเป็น10เรื่องแล้วปะ
อืม
เออแล้วก็มีภาพประกอบใช่ไหมที่ยูบอกว่าเขาทำโชว์ดีอะแบบมีภาพประกอบขึ้นมาแบบ
อืม อืมอืม
เออมันดูให้เราแบบ
ทุกอย่างมันผสมผสานกันไปหมด
relate แล้วก็จะแบบไปกดเข้าแอปได้แล้วก็จะแบบอ๋อไปดูอะไรต่อดีอะไรแบบเนี้ย
ทุกอย่างมันผสมผสานให้แบบพร้อมแล้วที่จะให้คนไทยได้ดูอะไรเงี้ย
เออใช่
อืม
มันดีจังเลยอ่ะ ทุกคนอย่าลืมไปโหลดนะ
ยังขนลุกปามี่ร้องเพลงแรกอยู่เลยแบบโอ้โห
เออยูแบบหน้าช็อก
เออบ้าแล้ว
ทุกคนรีบไปดูหน้า
เออ โอเค
เฮ้อ
โอเคไหม
ดี bye bye เร็วเดี๋ยวไปตัดออกแล้วก็ต้อง bye bye
<laughs> เอาบ๊ายบายสองหนึ่ง
เออ bye